ใส่แม่งหมดเลยดีกว่ามั้ง โอ้ยแต่แซ่บแต่พี่น้องเอ้ยมันเจ้าคน
แค่ดูเหมือนเพชรจังเลย
แกงปลาครับแกงปลาปลาช่อนครับผม แบบคำเดียวว่าแซ่บแน่นอนแซ่บ เย่ ว้าวน้ำเดือดแล้วล้างปลาสะอาดก็ใส่ลงไปเลยพี่น้อง แกงปลาแกงปลา โอ้ยแต่แซ่บแต่พี่น้องเอ้ยมันเจ้าคน
แค่ดูเหมือนเพชรจังเลยพี่
ว้าวแกงป่าครับ ใส่แม่งหมดเลยดีกว่ามั้ง รอบสองครับ สวย อุ้ยพี่น้องเลย ไม่ว่าจะเป็นไส้เป็นพุงครับเป็นไข่อุ้ย ปาดแต่แซ่บแต่พี่น้องเอ้ยนี่แหละใส่ปลามีไข่บ้อมกระโดดเมียก่อยเด้ กระโดดเมียดิอ้าวทับไปอีก
โอ้
แกงปลา
แกงปลาโอ้แซ่บเลย
สุดยอดป่ะ
แซ่บ
อืม เออผู้เป็นอ้ายเลย
บ่สน ไอ้กับบ่สน
อ้ายเลย โอ้ตักมาลงเลย
ตักดีตักดีอืมสดเออเออ
โอ้ ย เอ้ยอ้ายเลยดิอ้ายเลยดิ
คนละเครื่องซะสัน
เออคนละครึ่งคืออยู่
กันว่าไอ้ฮักน้องคนละเครื่อง
เออเอา
โอ้ยเนาะเอา
คนละครึ่งคนละครึ่ง
ไอ้เอาเครื่องพุ่นเครื่องน้อย
เอาพูดดาวโอ้ยอ้ายเครื่องน้อยไหมเฮ้ย
โอ้ย
เอานี่เอานี่พี่
เออ
นี่
มันจะมีไส้กับ
ใส่กับพุงใส่กับพุง
พุงมันอยู่
อ่า
มาซัดเลยกินเลยมาพี่น้องเอ้ยพี่ ไข่ปลาพวกแกงปลาแกงปลา
โอ้ย ยังก็อื้ออื้อกันไปเนาะ โอ้ จะได้กินมาเนาะมาดีวะ
มันมันใส่ไงแน่นั่น
เออเอาคนละครึ่งซะเอา
คนละเครื่องพาคนละเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแบ่งให้ดอก
โอ้ย
เอา
เนียนโพด
เน้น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 
โอ้เน้นๆเลยตัวเนี้ย
โอ้ย
เอาเครื่องไหน
อ๋อ
เอาเครื่องไหน เอาเป็นน้องก็กินเครื่องนี่เด้อ
โอ้ย
เป็นน้องกินเครื่องนี่
มีขึ้นมีขึ้น ฮะมีขึ้นไหมท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ครับมีขึ้นไหมครับ มีใช่ไหมครับ
ไม่มีเพราะมันไม่มีเสียงเลย
ไม่มีเสียงมานี่ครับท่านอาจารย์มามอบหน่อยครับ มอบ ขอบคุณอาจารย์เทนครับ
อืมครับผม
มอบใส่ปลาให้น้องให้นุ่ง มันแสบพี่น้องเอ้ย
อืม เออผู้เป็นอ้ายเลย
บ่สน ไอ้กับบ่สน
อ้ายเลย